เห็ดเพาะถุงเท่าไดค่ะ
ถุงละพันจ้ะ
ถุงละพันอันนี้เห็ดปวกไงค่ะพี่น้องคะนะคะผู้จัดการ ได้หลายเติบนี่
ขีดละ50 บาท
ขีดละ50 บาท อันนี้กระทงเท่าไดคะนี่เพิ่นบอกหอยหน้าไหมกิโลเท่าไดคะแม่ กิโลละ500หอยคือแพงขึ้นเรื่อยๆขนมครกค่ะขนมครกขนมครกลาวค่ะ
ขนมครกลาวครับ
อันบักใหญ่เลยแม่ล่างเห็ดป่ะจ้า
จ้า
ขายกิโลเท่าไดคะแม่
80 บาทจ้า
80 บาทแม่ดอกกระเจียวป้าป่ะจ้านี่ โอ้ยสีงามแห้งเนาะอู้ยกิโลละ100ป่ะจ้านี่หวยตัวนึงว่าแม่นสิ3-4 โลอยู่ป่ะจ้าพี่หอยแม่น้ำโขงเนาะค่ะเนาะ กิโลละจักบาทค่ะเอื้อย
กิโลละ80 บาท
80
สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะผู้จัดการแวะค่ะ จะพาพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาตะลุยตลาดชายแดนช่องตาอูนะคะ พี่น้องค่ะอยู่ที่อำเภอบุณฑริกค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีเขาเปิดจันทร์พุธศุกร์นะคะ พี่น้องผู้ใดสะดวกก็สามารถมาเที่ยวมาแวะซื้อของป่ากันจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขคูสุขคนค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พบพอกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องผู้จัดการแวะคนสวยนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะ ผู้จัดการมากับคุณพ่อนะคะพอพามาเลาะช่องนะคะ ช่องตาอูตลาดไทยลาวค่ะพี่น้องนะคะ เปิดทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเมืองวิถีการขายของคนลาวค่ะพี่น้องนะคะ คนไทยก็มีค่ะอยู่ในนี้นะคะ ว่าเขาขายยังแน่เนาะพ่อเนาะพ่อสิซื้อหยังมื้อนี้
หลายอย่างอยู่
หลายอย่างอยู่ มีเงินมาจักบาทละจักล้านมื้อนี้
2 ล้าน
2 ล้านสิพาพี่น้องไปใส่เงินล้านค่ะพี่น้องมื้อนี้ป้าค่ะ ไปรอตลาดกันไปกันเลยค่ะนี่ค่ะเราอยู่ทางเขาแล้วนะคะอันนี้น้องโดนัทนะคะอีหลาโดนัทกับเกษตรอีสานยุคใหม่ค่ะพี่น้องนะคะ เรากำลังจะไปขึ้น รถเบนซ์นะคะ พี่น้อง <laughs> เอาสิขึ้นรถเบนซ์อันนี้มื้อนี้คุณพ่อพามานะคะ คุณพ่อเป็นไก่ให้นะคะ อันนี้เป็นพ่อของผู้จัดการเองค่ะ พี่น้องนะคะ อันนี้คือก่อนที่เราจะไปหอดตลาดนะคะ พี่น้องเราก็ต้องได้มีการขึ้นรถก่อนนะคะ นี่นะคะรถเบนซ์เฮารถเบนซ์3 ล้อ <laughs> อันนี้เป็นสปปลาวเหรอเด้อพี่น้องเด้อนี่ข้ามชายแดนมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ข้ามมาแล้วเรียบร้อย3 คน20 บาท โอ้3 คน
ไปสองคันก็ได้
สองคันบ่
สองคันก็ได้
ไปสองคันบ่ ไหนคันไหนบ้างคันไหนอะ
คันนี้ก็ได้นะ
มาเราขึ้นคันนี้ก็ได้ มาไปเอื้อยขึ้นก่อน
เจ้าจะได้จังไหนบ่ มาถึงสายเบานี่หนบ่
มีแต่ creator นะคะ พี่น้องนี่นะคะ
นี่ค่ะ
โอ้ พี่อย่าขับเร็วนะแต่อย่าให้คนอื่นแซงเด้อ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห
ไกลๆขั้นนั้นเล็กน้อย
ไปไกลๆได้จังหน่อยค่ะ
จะได้สวย แล้วค่ะทุกคน
กำลังเดินทางค่ะพี่น้อง ใส่เวลอันนี้จะกิโลคะจากหันมา
ประมาณ700 เมตร
700 เมตรนะคะ
ฮอดตลาดสด
โอ้อันนี้เป็นตลาดสดแล้วค่ะพี่น้องนะคะ
ตลาดสดอยู่รวม
โอ้ เขาก็ไปจอดข้างล่างน่ะ
ครับ
เดี๋ยวเมืองขั้นนาก่อนเพิ่นจอดไซเขาก็จอดหันนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะของถือแห้งค่ะพี่น้อง อู้คือคักแห้งนะคะมือนี้ของหลายของสดค่ะพี่น้องนะคะ รถสามล้อเพิ่นนี่ก็คือรับจ้างขนของขึ้นมาให้ผู้คนที่มาซื้อของนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มีเบิดซุอย่างค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวสิพาไปเมืองตลาดสดว่าเพิ่นมีหยังแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ บางเทื่อแต่ละตลาดก็จะมีของ คล้ายๆกันนะคะแต่ก็จะมีบางอย่างที่บ่คือกันแล้วก็ราคานี่ก็คือต่างกันลิบลีเลยก็มีค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะ ปุ่นบาวนิ้วค่ะพี่น้อง
โบกมือบายบาย
โบกมือบ๊ายบายเลยกับคุณพ่อนะคะไปแล้ว สองฝั่งเด้อค่ะพี่น้องสองฝั่งนี่ก็คือมีตลาดค้าทั้งนั้นเลยนะคะ อุ้ยคนวันนี้คนคือหลายแห้งแท้
สินค้าเยอะมาก
เรามาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะจอดตรงนี้แล้วเฮาค่อยสิย่างขึ้นไปนะคะแต่ว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องมาย่างตลาดสดก่อนนะคะพี่น้องเดี๋ยวจ่ายเงินก่อนเด้อจักบาทค่ะ
9 บาทครับ
20 บาท
ครับ
อีหลีติ40 บาทบ่
สองคันครับสองคัน40 บาท
จ่ายแล้วค่ะจ่ายแล้วค่ะ40 บาทสองคันค่ะพี่น้องถือแห้ง หนูมามักเงินน้อยไหมอ้ายหนูมักเงินใหญ่ <laughs> ห่วยห่วยสิทอนเงินเล่าให้บ่เอาเด้
เอานี่ก็ได้เอา
บ่ โอ้
ไอ้มีบ่
โอเคอ่ะเบานิ้วเลี้ยงค่ะเบานิ้วจ่ายให้เด้อค่ะเด้อ อุ้ยคือคักแห้งค่ะพี่น้อง คือคักแห้งคือคักแห้งอีหลาโดนัทเตรียมเงินมาจากล้านมื้อนี้
เสียเงินมา200 ล้าน
200 ล้าน
กีบ
กีบโอเค
วันนี้เราสิมาใส่เงินล้านเด้อวันนี้
แมนค่ะสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเอา feeling ของการใส่เงินล้านบุยอู้บักหอยบักหอยหยังนี่
หอยหน้าหอยหน้าหอยสไตล์ค่ะ
บักหอยหน้าบ่เอื้อยนี่ ป๊าด เพิ่นบักหอยหน้าไหม
สมโพ เอาบ่
บักหอยนานะคะขายกิโลตรงไหน
กับตอนมาเวมเอาเด้อเสีย
ขายกิโลเท่าไหร่เอื้อย
โลละ50 บาท
โลละ50 บาท โอ้
เดี๋ยวเฮาสิย่างไปทางไหนย่างอ้อมไป
อันนี้จีนูน
หรือย่างข้างใน
ย่าง
ที่นู่นถุงละร้อย
นูว่าย่างอ้อมไปทั้งผุนละ ไปตลาดสดก่อนนูว่าค่อยออกมาถนนเนาะ
ไปหาเห็ด
ไปหาเห็ดก่อนเห็ดสิอยู่ทั้งโซนไหนนี่
ถุงละ40 บาท
นี่เพิ่นกำลังซื้ออยู่
บ่
55 บาท
พ่อจะแยกย่างก่อนอยู่บ่ เรื่องไหนเพราะว่าพวกหนูสิย่างไปทั้งผีน่ะ
กุสุมา สุมา
ซุปมา
โอ้สุมา
<laughs>
โอ้เห็ดเพาะอุ้ยนั่น
สมผูมาแวเด้อ
ไปเลย
ใส่ใส่ใส่
สมผู
ปุ้ยเห็ดเพาะพี่น้องเห็ดเพาะ
มาครับพี่น้องนี่ฮอดแล้วครับตลาด
นี่
นะครับ
กิโลละ100กิโลละ100อันนี้ หังผึ้ง
อ่อนจ้ะห่อละ50 บาท
นี่เห็ดเพาะ
พอละ50 บาทเดี๋ยวแยกกัน เดี๋ยวสิไปทางนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าเสียงสิเข้าไม่กันกับเบานิ้วเด้อค่ะพี่น้อง โอ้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 
ไปสิ
ไปหาเมืองผู้บ่าวทางนี้ก็น่าพี่น้อง <laughs> ปุ้ย อู้พี่น้องเห็ดเพาะ อันนี้เป็นเห็ดเพาะ ปาด ผู้ใดเคยกินเนี่ยพี่น้องเห็ดเพาะถุงเท่าใดค่ะ
ถุงละพันจ้ะ
ถุงละ1,000 บาทบ่ โอ้เห็ดเพาะหนังบ่คะหรือเห็ดเพาะฝ้าย
หนังถุงละพันป้ายถุง500
โอ้ฝ้ายถุง500หนังถุงละ1,000โอ้ผู้สาวลาวงามค่ะพี่น้อง ปาดอันนี้มีแต่เห็ดเด้อค่ะพี่น้องนี่เห็ดหลายแห้ง <laughs> อันนี้ดอกกระเจียวอู้เห็ดปวก เห็ดปวกหยังค่ะแม่นี่
น้ำฝนค่ะ
ฮะ เห็ดปวกน้ำฝน อันนี้กระตะกร้าจะจักบาทคะนี่100เนาะจ้ะเนาะ อู้เห็ดปวกหลายค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้เฮามาเมืองเห็ดไปเห็ดเชื่อเห็ดนำนะคะ มันที่ละค่ะลูกค้ามาซื้อของนะคะดอกกระเจียว เมืองเพิ่นมีหยังแหน่เนาะพี่น้องอู้แต่ว่าบ่ขอหลายแห้งเห็ดปวกหลายแห้งค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะมาหาเห็ดปวก มาหาเห็ดปวกไปเฮ็ดเชื่อนะคะ อันนี้เห็ดปวกอันนี้ถาดเท่าใดคะพี่ ถาดละ100โอ้ เอาอีหยังล่ะคะนี่ เขียด เขียดกินบ่เป็นนะพี่น้องนี่ค่ะตลาดนะคะ เดี๋ยวไปเมืองในหนีส่วนมากอยู่ในหนีของสิหลายหลายค่ะพี่น้องนะคะ นี่
จ้าไป
อู้เห็ด ส่วนมากก็เจอเห็ดเพาะเห็ดปวกนะคะมื้อนี้พี่น้องแต่ว่าบ่ทันเห็นเห็ดละโงกเลยค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ
มันถือโรคมันคือบ่งาม ที่จริงมันก็งามอยู่เด้
โอ้อันนี้โซนข้าวปุ้นค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้แม่ค้าขายข้าวปุ้นนะคะพี่น้อง ข้าวปุ้นดอกกระเจียว อันนี้เห็ดเพาะนะคะเพิ่นกำลังล้างเห็ดเพาะ แม่ล้างเห็ดปะจ้า
จ้า
ขายกิโลเท่าไหร่คะแม่
80 บาทจ้า
80 บาทอันนี้เห็ดเพาะหยังคะแม่
ฝ่ายนางร่วม
โอ้เพาะฝ่ายหนังรวมนะคะกิโลละ80 บาทค่ะพี่น้องนะคะ นี่ละค่ะกับบรรยากาศนะคะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ขายพวกสมุนไพรนะคะพี่น้องนี่ โอ้หลายหลายหลาย ทั้งนี้บ่เป็นไดค่ะพี่น้องแต่ว่ามาครั้งที่แล้วนี่จิโปมหลายหลายค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้ก็เห็นไข่มดแดงค่ะหลายแห่งนะคะ ไข่มดแดงแบบหลายเลย เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปเมืองอีกทางนึงนะคะนะ ผุนเบานิวช้อปปิ้งแล้วค่ะพี่น้องนะคะ เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นใส่เงินแล้วแหม เพิ่นใส่เงินแล้ว <laughs> โอ้ขนมครกขนมครกลาวค่ะพี่น้องนะคะอันบักไงเลย โอ้ เอ้ยอันนี้ขนมครกป่ะจ้า โอ้ไส้ยังเนี่ยค่ะนี่นะ
ไข่มดแดงเนี่ยปิ้ง
โอ้มีเห็ดพร้อมบ่ ขนมครกค่ะขนมครกขนมครกลาวค่ะ
ขนมครก ขนมครกลาวครับ
อันบักไงเลย
โอ้อันบักใหญ่เลยครับพี่น้อง
<laughs> แมน
ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างใน
เห็ดปวกหลายแห่งค่ะทั้งนั้นค่ะแมน นี่ค่ะ ผู้ใดอยากมาเด้อค่ะจันทร์พุธศุกร์เลยเนาะเอ้ยจันทร์พุธศุกร์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ จันทร์พุธศุกร์สามารถมาเมืองมาอันเลือกมาซื้อของได้นะคะ เดี๋ยวจักหน่อยผู้จัดการสิพาไปเมืองเซ็นลักนะคะพี่น้องว่าเพิ่นมีหยังแน่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าหลายแห้ง นี่มาเมืองว่าฟ้าวนี่เพิ่นสิซื้อหยังอีกอุ้ยหอยหอม
หอยหอมกิโลละ150 บาท โอ้
ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
มีแต่ของใหญ่ๆ ของละ100ครับ กองละ100 บาท บ้านเฮาได้บ่หลายปานนี้นะครับพี่น้อง <laughs> ตอนซ่อนเนี่ย้เนาะ
โอ
ตอนซ่อน
ไข่มดแดงค่ะพี่น้องกองละ100เด้อค่ะพี่น้องเด้อ กองละ100 บาทว่าซั่น อันนี้เห็ดปวกใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะนะคะผู้จัดการ ได้หลายเติบค่ะพี่น้องนะคะ
พี่น้องยัง
เอาไปให้แม่แกงค่ะพี่น้องนะคะเห็ดปวกใหญ่อันนี้กระทงละ200นะจ๊ะแม่นะกระทงละ200ขาใหญ่แห้งค่ะพี่น้อง
ขายถือละหัน
นี่ ขาใหญ่
เมียนทงละร้อยแม่
นี่ค่ะเห็ดปวกใหญ่แล้วค่ะพี่น้องนี่เนาะ
จ้าเฮ็ดปวกปี
เห็ดปวกปี ป๊า
เพิงโซด
ดเพิง
ได้แบบปิ้งก็มีคุณน่ะ
อัน ป๊าดติโถ
เดี๋ยวห่อละ50 บาท
อันนี้ขายโลเท่าไหร่คะนี่เอ่ย
ใส่ ขีดละ50
นี่
บาท
ขีดละ50 บาทอันนี้กระทงเท่าไหร่คะนี่ห่อเท่าไหร่
ห่อละ50
ห่อละ50นะคะบาทมีเบิดทุกอย่างเลยเขียด จีนุ่น
อันนั้นเครื่องแพงเครื่องแพง
อึ่งแหงห่วย กินบ่เป็นแล้วพี่น้องอึ่งนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศอีหลี <laughs>
บ่เมื่อตัวล่อเห็ด
คิดหอดเท้าแม่แห้งค่ะพี่น้องนะคะแม่ละมากมาก พี่น้องคะตอนนี้นะคะผู้จัดการออกมาจากตลาดสดแล้วนะคะอันนี้เป็นถนนหลักเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างขึ้นไปเด้อค่ะขึ้นไปหม่องที่เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ลงมานะคะว่าเขามีหยังแน่เนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะกระเทียมนะคะ กระเทียมกิโลละ55 บาท โอ้55 บาท
แม่
แม่เอาจักโลจ้ามานี่
10 โล
10 กิโลป๊าด เอาไปขายต่อบ้านเฮาบ่แม่หรือยังไง
บ่แม่ไปไว้ถ้าใส่แม่ไปขายมันเป็นแม่ค่ะ
โอ้ จ้า โอ้โอเคด้วยเนาะแม่เนาะกิโลละ55 บาทเนาะ
จ้า
จ้า โอ้ยผู้สาวน้อยแม่ค้า <laughs> อันนี้แม่ค้านะคะเมื่อกี้ราคาพี่น้องกิโลละ55 บาทเบิดเลยค่ะพี่น้องนะคะ
เสียวเมื่อไผสิถือ
นี่ค่ะบอกพริกแห้งคือส่วนมากนะคะพี่น้องก็คือคนไทยเขาจะเขามาในนี้นะคะเขามาฝั่งนี้นะคะแล้วก็เอาของอยู่นี่ไปขายนะคะพี่น้องเพราะว่าของอยู่นี่เพิ่นถือค่ะพี่น้องเนี่ยบอกพริกโลละ60 บาทบ้านเฮา80 บาทจังซี่นะคะ นี่มีคนมาเยอะเลยคนทยอยลังมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องนะคะ นี่ก็มาอู้ดอกกระเจียวเขานี่ดอกกระเจียวปลาเด้อค่ะพี่น้องนี่ แม่ดอกกระเจียวปลาบ่จ้านี่
แม่น
โอ้ยสีงามแฮงเนาะ
เก็บมาตอนเช้านี่ละลูก
จ้า มัดละจักบาทแม่
เจ็ดมาหาที่ลูก
7 มัด 50นะคะพี่น้อง
เดี๋ยวบ่ได้นอนคืนนอนวันนั้น
<laughs> บ่ได้นอนคืนนอนวันแม่ว่านะคะพี่น้องมันดีละค่ะพี่น้องเพราะว่าถูกนะคะแต่ว่าเทคนิคในการซื้อก็คือเขาต้องลงมาซื้อด้านล่างค่ะพี่น้องนะคะแห้งย่างขึ้นไปไก่หอดประตูทางออกก็แห้งราคาสูงขึ้นนะคะ ฮะบอกหอยหยังนอนนี่ค่ะ
หอยไส้จ้าหอย
หอยทราย
แม่น้ำโขงค่ะ
หอยแม่น้ำโขงเนาะค่ะเนาะ กิโลละจักบาทค่ะเอื้อย
กิโลละ80 บาท
80 บาท อันนี้บอกหอยหน้าบ่เอื้อยนี่
หอยหน้าจะไตบอกว่าเด้อ
มันไตออกมันสดแห้ง
ไตไปเบิดเลย
<laughs> อันหอยทรายนี่เขาไปเฮ็ด เมนูหยังได้เนี่ยค่ะ
เมนูผัดลวกจ้ะ
ผัดลวกก็ได้
ผัดลวกก็ได้
จ้ะ
แซ่บเลยค่ะ
โอ้ โอ้เป็นตาแซ่บแห้งเนาะค่ะเนาะ
หวานหอมหอมหวานจ้ะ
ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะพี่น้อง เดี๋ยวหนูถ่ายคลิปว่าท่านแล้วอยู่ค่ะ
ได้ไหมค่ะป้าวะ
ปลาแม่น้ำโขงมาเลยป่ะจ้ะปลาดมาตัวใหญ่แท้
โลละ100กิโลละ100
อู้กิโลละ100ป่ะจ้ะนี่ห่วยตัวหนึงว่าแม่นสิ3-4 โลอยู่ป่ะจ้ะพี่
3 โลไป
3 โลไป เขาเอิ้นปลาหยังนี่พี่นี่
ปลาโจกปลาตอง
ปลาโจกปลาตองนะคะพี่น้องนะคะเป็นปลาแม่น้ำโขง เดี๋ยวเขาก็ย่างกลับมาเนาะค่ะเนาะ ปลาปกทั่วดินค่ะพี่น้องปกทั่วดินงามแห้งไหม อันนี้บอกทั่วดินนะคะเดี๋ยวหาทางเขาก่อน นี่ค่ะกองจุนพูนเลยนะคะพี่น้อง
สวยแต่เนาะ ขอบคุณค่ะ
บอกทั่วกิโลจ้าบาทผู้สาว
ตัวโลละ35ค่ะ
35บ่ โอ้ อันนี้อันเม็ดเพิ่นเป็นสีม่วงเนาะ
อุ้ย โลจักบาทอีหล่ะครับแพง โลละ25 บาทจ้ะ เม็ดดีบ่
เม็ดงามแม่งค่ะพี่น้องนะคะเม็ดสีม่วงนะคะ <laughs> เม็ดสีม่วงอันนี้แม่ค้าผู้น้อย แม่ค้าน้อยนะคะ แม่ค้าน้อยขายหลายอย่างเลยค่ะพี่น้องนะคะ เสื้อผ้าอยู่นี่ก็คล้ายๆของไทยเฮาค่ะพี่น้องก็จะมีที่แตกต่างกันก็คือแบบเพิ่นจะมีแบบชุดคนลาวจังซี่นะคะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านขาย เดี๋ยวปรับแสงนิดนึง ขายหม่องขายแหนะคะพี่น้องนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องนะคะ ตลาดไทยลาวช่องตาอู มีโอกาสก็แวะมายางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาเมืองของขายแตกต่างกันออกไปค่ะพี่น้อง
กินเลยเด้ย่านบ่ได้กิน
ทั้งกบทั้งเอื้อง
แม่ทั้งกบทั้งอื่นทั้งเขียดเขียดก็มี
เขียดก็มีเอื้องก็มีกบก็มี
200
ผู้ใดกินกบกินเขียดนะพี่น้อง
ซื้อมาข่อยได้เด้อไปเด้อ
ผู้จัดการกินว่าท่านเป็นอยู่พี่น้อง <laughs> โอ้อันนี้เฮ็ดปวกปีป่ะจ้า
หัวปีอันละ200จ้ะ
โอ้ กิโลเท่าไหร่คะแม่
กิโล500
กิโลละ500หวยคือแพงขึ้นเรื่อยๆ
อุ้ยมันมีแต่ดอกงามๆเนี่ยบ่ได้
แม่นบ่
บ่ได้เอาเฮ็ดเน่าเฮ็ดเปื่อยใส่ทั้งดุมเลยเลือกออกเบิด
จ้า
ตัวบ่งามมาก็เอาออกบ่ต้องเอาใส่
โอ้ แต่ว่าไม่ได้ดอกงามๆเนาะจ้ะเนาะ
งาม หายคืองานได้หาง
อันนี้กิโลละ500เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
กระทงละจักบาทละ กระทงละ200จ้ะ
กระทงละ200
งามมีแต่ดอกงามๆสิแหละเฮ็ดหัวเฮ็ดปวก จับใส่
โอ้มีแต่ขาอวบๆนะคะ อันนี้เป็นร้านขายกระเป๋าขายเสื้อผ้าจริงๆนะคะพี่น้องขายรองเท้า โอ้ มีรองเท้าบูทโอ้ มีหลายอย่างค่ะพี่น้องนะคะ ที่ติดแมลงวันหมวก โอ้รองเท้าบูทนี่เท่แห้งพี่น้อง ลายทหาร <laughs> นี่ค่ะก็จะเป็นทางขึ้นเมื่อนะคะพี่น้องโอ้แสงละแสงคือจ่าแห้งแท้นะคะนี่ เดี๋ยวล็อกแสงให้แป๊บหนึ่ง นี่ค่ะนี่เป็นถนนหลักนะคะพี่น้องถนนหลักเลยจ้า โอ้เป็นตะเมืองแห้งค่ะพี่น้องอยู่นี่นะคะจะเป็นทางเนินขึ้นนะคะพี่น้อง ทางเนินขึ้นนะคะ กำลังคิดอยู่ว่าสิหาซื้อหยังนะคะ พี่น้อง ซื้ออะไรดีนะคะ โอ้ ร้านทองก็มีแล้วค่ะพี่น้องอยู่นี่นะ <laughs> อันนี้หมอแวดนะคะ พี่น้องนะคะนี่ นี่ค่ะ ตะกร้าสานนะคะ พวก งานสานงานถักทอนะคะหลายค่ะพี่น้องนะคะ มีเบียร์เย็นๆขายข้างทางนะคะ พี่น้อง นี่
เขาอั่นสั่งมาให้ข่อยนุ่งข่อยก็บ่นุ่งตัวข่อยเป็นคนนุ่งของน่ะ นะไปฝากหลานที่บ่มีพุ่น
อันนี้หมวกหมวก <laughs> หมวกค่ะหมวกนะคะ หมวกว่าภาพวาดนะคะ พี่น้อง โซนทางนี้คนจะบ่ค่อยหลายซ้ำด้านล่างที่เข้าไปเมื่อกี้ได้อจ้ะพี่น้อง นี่รถก็จะถามไปตลอดทางนะคะขึ้นเมื่อบ่ขึ้นเมื่อบ่พุ่นนะ นี่มาพามาเมืองฝั่งนี้เนาะค่ะเนาะ ฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ พี่น้อง ไกลเติบอยู่นะคะ พี่น้องนะ แต่ว่าเวลาเขาย่างเขาก็จะย่างเพลินนะคะ พี่น้องก็จะรู้สึกว่ามันบ่ได้ไกลขนาดนั้นนะคะ โซนด้านบนนี่ก็จะบ่ค่อยคนบ่ค่อยหลายนะคะ พี่น้อง ส่วนมากเขาก็จะย่างซื้ออยู่ด้านล่างค่ะ ตลาดสดเหมือนกับว่าลงไปด้านล่างนี่อยากได้หยังก็คือครบหมดแล้วจังซี่นะคะ ยกเว้นคนที่เขาก็อยากย่างขึ้นมาเล่นแบบนี้นะคะ นี่หมวกประเทศลาว <laughs> หมวกประเทศลาว <laughs> ซื้อหยังน้อไปฝากตาแม่อยู่บ้านพี่น้อง นี่ค่ะ เอาไปเอามาเฮาก็สิฮอดด้านบนแล้วค่ะพี่น้อง ตลาดไทยลาวช่องตาอูนะคะ นี่ค่ะ เอาบรรยากาศขาวๆค่ะมาฝากเนาะค่ะเนาะแต่โซนด้านหลังนะคะ พี่น้องก็จะคนเขาก็จะมากินของป่านะคะ เขาก็จะมีร้านอาหาร เหมือนกับว่าให้เช่าที่นะคะ ก็คือมากันเป็นครอบครัวจังซี่ ที่ละ100 บาท200 บาทจังซี่นะคะ แล้วเฮาก็เพิ่นก็ซื้อของไปเฮ็ดกินอยู่หันนะคะ แต่ก็จะเป็นของป่าที่เฮาบ่สามารถที่จะถ่ายลงได้นะคะ เพราะว่าเป็นสัตว์สงวนเนาะค่ะเนาะ ย่างซ้ำนี่ก็เซาอยู่เด้อพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นขายพวกโคกพวกสากนะคะ พี่น้อง สัมพอดอก กระเทียมถือแห้งค่ะพี่น้องนะคะบ้านเฮานี่ก็เป็นร้อยนะคะ โลละ120 30 บาท อันนี้บักนัดค่ะพี่น้อง บักนัดนะคะ สงสัยผู้จัดการสิได้ขึ้นไปถาเข้าเจ้าอยู่ด้านบนค่ะพี่น้อง เป้าหมายบ่ได้มีหยังหลาย มาซื้อเห็ดปวกไปฝากเฒ่าแม่ <laughs> เช้าเงียบๆพี่น้อง เดี๋ยวไปหาเขาห้องน้ำก่อน <laughs> อันนี้จะเป็นโซนที่ รถมาจอดในห้อง รถมาจอดให้เขาเจ้านะคะ สมัครอะขี่รถมาพอจอดนี่ ก็จอดด้านล่างเลยนะคะพี่น้อง นี่บกพริกค่ะพี่น้องนะคะบกพริก บักนัดค่ะพี่น้องนะคะ เอามื้อนี้ก็พาชม บรรยากาศซองตะอูค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเอาบรรยากาศตลาดทางอื่นนะคะเด้อ คลิปนี้เดี๋ยว ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะพี่น้องเศร้าเงียบๆคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ